สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องยายเล็ก and เดอะแก๊ง
ซึ่งเป็นศูนย์ความบันเทิงสาระและความไร้สาระนะครับผม
ตอนนี้น้องเราร้องนะคะเพราะดับรถไม่ได้ค่ะ กล้วยมาทำวันนี้กระทงค่ะวันนี้วันลอยกระทง ไปกันเลยค่ะ
ให้ความร่วมมือมากเลย เสียงหมา <laughs> หมาเพิ่นมัดไว้อยู่บ่แม่นบ่ โอ้ย ได้บ่เนาะอุ้ยเลื่อยอุ้ยเลื่อยอุ้ยเราเลื่อยเอา
ฟันเลย
ฟันดิ
ฟันเลย
ชาบูใบหมอนออก ชาบูอย่าทำอย่างนั้น <laughs> โอ้ยมันเสียว
ตอนอนุบาล3มันก็ได้ใบตองแล้ว
เจ็บเลย
ไม่เจ็บมั้ง
สีเสื้อผ้าเข้ากันกับใบตอง
นี่บ่นั่งแต่นี่ นี่บ่นั่งแต่นี่เขียวๆเนี่ยบ่ แดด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  อ้า
ทำ
อะไรเหรอเซเซอร์
ยายเล็กไปลอยตอนกลางคืนเหรอ
นั่งแต่นี่ทั้งแม่ทั้งลูกไหนกระทงถังอ่ะนั่นบ่
เอาเกือบไปลอย
เนี่ยเหรอจะเอาไปลอยกระทงอ่ะนะ
เอากรรไกรมาหน่อย
นี่ได้แล้ว มันจะไม่จมหรอ
ไม่รู้แล้ว
มันหนักมากเลยนะ
ไม่จมหรอก
วันนี้เราจะมาทำกระทงในจินตนาการครับ
ดูดิ
แล้ววันนี้วัน
เราจะประกวดแล้วก็
ใครจะได้ที่หนึ่งวันนี้อันดับ
ไม่รู้
ถ้าได้ที่หนึ่งเอาอะไรอ่ะ
อยากได้อะไร
ไม่รู้
เอาใครชนะได้อะไร ไปขอยายวันเนอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หน้าตาคือแบบ
ปล่อยลงน้ำโขงปุ๊บจมปูด
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะใช้แม็กเย็บนะครับ เย็บ สวยเฉย
เราจะเสียใจในวันนี้มากเลยทำไมมันจม
ฮะ
เพราะเราตั้งใจทำมาก
ยกกระทงไปหมดสิไหนยกขึ้นมาอวดหน่อยดิหมุนหมุนทางดอกไม้มา
นี่เสร็จไปอีกอันหนึ่งละ
จมได้ไหม
เราจะ ปิดข้างล่างด้วย
สวยมาก
ใช่ สวยงาม
ในของพี่ไม้ เมื่อกี้เห็นรอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรอันนี้น่ะ
เอ้า
ลอกแล้วก็เอามาทำอันนี้
ฮะเห็นรอบไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันเหลือเป็นแก่นอีกแล้วไง
อ๋อเพราะว่าไอ้นี่ผมดึงออกมาแล้วบัดทีนี้ก็มาทำอันนี้
เพราะว่ามันพังใช่ไหม
โอ้
แล้วบ่เนาะเมืองของสาวๆพุ่นน่ะเขาเจ้าจนสิอ้อมได้แล้วเด้อ
หลุดอีกแล้วน่ะ ห่วย
รู้จักหยวกกล้วยไหมไหนตรงไหนเป็นหยวกกล้วย
นี่
Okay.
ไหนหยวกกล้วย
ข้างในหรือเปล่า
เออไหนแม่หมอนยังรู้เลย ขาวเป็นหยวกกันเนี่ย
หนูอยากเอาแท็บเล็ตมาดูทำวิธีทำกุหลาบ
กุหลาบจะทำยากอะไร
ก็แค่
เออ
ก็แค่
เออ
Okay.
อะไร
อย่าเฝ้าศูนย์อย่าเฝ้า มันศูนย์ โอ้เห็นว่ามันหลุดน่ะ ใช่มันหลุด
ทุกคนเห็นไหมคะ เราใกล้จะสำเร็จแต่มันก็หลุด
ไม่รู้ว่ามันจะหลุดไปทำไมอ่ะ
โอ้
แล้วเราก็ต้องมาไล่ซ่อมใหม่
ความสำเร็จมันก็ต้องมีอุปสรรคก่อน จริงไหมเยเล็ก
Okay.
ศูนย์
ศูนย์หยัง
เห็นบ่ได้
เอา ไปบอกแม่เจ้ามาเฮ็ดให้เบิ่งดูไป พวกเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน
บักไหว
มาแล้วตัวป่วนประจำบ้าน
อีหยังกะ
บ่แม่นตัวปวดอีกต่อไปเพราะนี่คือ
มาหยังเนี่ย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 
ตัวการแห่งความ
โอ้ยเนาะ
อยู่เป็นอะไร
แอะแอะ เจ้าไปอม แอะแอะ
โนแบบนี้ทำอะไร
เดี๋ยวไปอมไม่ยัง
เยโดอร่อยแน่นอน
แม่ก็
เวียนหัวเด้อเวียนหัวเด้อเวียนหัวเด้อ ว้าย
อยากเอาเปิดเพลงมาฟังเล่น
ฟังบ่ได้มันติดลิขสิทธิ์ นี่กับโรงเรียนของเราหน้าอยู่ เราเป็นคนติดลิขสิทธิ์ที่บ้าซี่โตเต้นอยู่ตรงหน้าด็อกด็อกด็อก
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูกินเหล้านอนเวน เด็กๆเอายางมาเต้นคุณครูนอนเวนเด็กเล่นเต้นยาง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 
บางนิดหน่อยกัน บางนิดหน่อยตรวจงานแล้วเด้อเบิ่งกรรมการไปตรวจงานแล้ว
อุ้ยตายแล้วกู
กรรมการตรวจดูสิของใครเป็นยังไง ขนาดนี้ว่า ตรวจนี้กรรมการ บ่เฮ็ดแต่มันฆ่ากันแต่ว่าโอ้โหไปทั่วทีบทั่วแดน
โอ้ย มาตีกันอีก
เมื่อกรรมการเล่ายางไปเมืองแล้ว ขณะนี้ท่านกรรมการได้เข้าไปตรวจว่ากระทงของใครมีลักษณะเป็นอย่างไร เดินวนไปวนมาเดินอ้อมไปอ้อมมา
โอ้ยกรรมการจะเข้ามาป่วนดู
ต อนนี้ท่านกรรมการคณะกรรมการกำลังให้คะแนนในใจอยู่
อะไรกรรมการ
อ๋อท่านกรรมการอยากจะสัมผัสกระทงดูว่า กรรมการเสียหลักลงไปแล้ว ลุกขึ้นมาเลย ท่านกรรมการ ตอนนี้ท่านกรรมการกำลังไปรวมคะแนนอยู่ ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง
จริงอะ
กระทงก็ยังอยู่คือเก่า ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง ต้นกล้วยก็ยังเป็นต้นกล้วยอยู่เลยยังไม่เป็นกระทงเลยนะ
เริ่มไปแล้วนะจ๊ะ
นี่ฉันก็เริ่มเป็นแล้วนะเปิดอ่ะ
แม็ก
เดี๋ยวป้าเขาทำดอกกุหลาบด้วยนะเขาทำดอกกุหลาบไม่เป็น โอ้ยถังไปเอาขวดมาใส่มาโอม
ปวดแต่นู่นนู่น
เอ้ยขวดแต่พันปีที่แล้วคนนั้นนี่นะ มาให้ได้ขอ
ลืม
ไหนไปบอกเรามาดูดิ
และใครบอกว่าไม่
พี่ขาทุกคนสวยมาก
หมอนี่ก็มากินแต่ หยวกกล้วยละ มาต้องมาอสอเลยมาต้องมาอสอเลย
ไม่เห็นเลย
ฮะ
น่าจะมีเป็นหมุดยึดมากกว่า
เดือตัว
ออกมาคนละ10 บาทเด้อค่ะแม่ค่ะ
ไม่มีตังค์
แต่ยังคือสิบ่มี
ไปเอาค่าเงินกับยายเล็ก
ไหนดูของถัง
โอ้ยอันนี้ของถัง
กระทงถังเสร็จแล้ว
ถังมาถืออะไรเร็ว
ไป
ทิมเบะอีกแล้วเนาะ
เอากระทงถังไปอวดเขาที่น่ะ ของกรรมการแล้วเหรอเด้อ
นี่ของกรรมการสวยกว่าของพวกเราอีก
โอ้
มันไม่ได้สัก
กระทงในจินตนาการ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้มันก็เป็นปล่องของเรือแทนอีก
ในของชาบู ไหนไหน ไหนของนูนะ1 ชั่วโมงไปเอาเงียงหน่อยเออเงียง
Okay.
นี่มึงลักษณะแล้ว
อุ้ย ทำยากก็ได้ห่วย
ได้แค่นี้
ไหนไหนไหนดูดอกกุหลาบดอกแรก
Okay.
โอ้กุหลาบตูมาเมืองอาจจะแตกไงกุหลาบตู
เอาเหรอ
จะสมพ่อชา
เอาต้นไม้ผุดเข้าไปน่ะ
สมพ่อชาบูเดินได้
รู้ว่าอยู่ทำไมมันเป็นจังซันน่ะ
กุหลาบตูนี่ชาบูเนี่ยกุหลาบบ้านเนาะ
ตีตูด
ดูมันจะยากอะไร
ยากอะไรวะ
ยีเล็กท
โอเคดอกกุหลาบ
Okay.
คนนี้ยังสอนรู้เรื่อง
ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ ดันตรง ใช้มือดันค่ะ
ำแย่งของหนูทำไมเนี่ย
แล้วก็บิดข้อมือ ดันตรงด้านล่างข้อมือแล้วดันตรงส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ดันขึ้น พร้อมกับหมุนซ้าย ขวาเพียงหนึ่งคืบค่ะ
เอ้ยคนนี้เขาสอนดีอยู่ค่อยๆทำไป
มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะแล้ว
บิดข้อมือดันด้านล่างขึ้นบน แล้วก็ใช้ฝั่งอีกด้านเข้าขนาดนี้ค่ะ
ต่อวะ
ต่อมานะคะ
ยังได้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
พับจากฝั่งซ้ายไปขวา
อ้าว
ให้อยู่กึ่งกลางของฝ่ามือค่ะ
ไม่ต้องมาแตก
ก็
ยังได้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช้ มือดันนะคะค่ะ
เดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็ตัดโคตรยากเลย
จากนั้นก็ใช้ข้อมือบิดเหมือนเดิม ข้อมือแล้วดันตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ขึ้นนะคะ พร้อมกับหมุนซ้ายขวาปลายของใบเตยเหลือเพียงหนึ่งคืบค่ะ
ไม่คิดว่าการทำกุหลาบมันยากขนาดนี้ โคตรยาก
บิดข้อมือดันด้านล่างขึ้นบนหมุนซ้าย
โอ้ยากก็ไม่ต้องทำชาบูเอาง่ายๆเลยไม่ ทำ พยายามเว้ย เห็นปะ
ดอกแล้วเป็นดอกแล้วไหนมา
เมื่อสุดปลายใบแล้วนะคะ ก็
เป็นความพอดีนะจ๊ะ
ค่ะก็จะได้ดอกกุหลาบใบเตยหอมที่มีลักษณะสวยงามสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วหนูจะทำยังไงให้มันได้ อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มาเดี๋ยวทำเดี๋ยวเล็กพาทำมานี่เลย
อาติโท
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ยากที่สิตายนี่ ยากก็บอกเอา
พับไป เนี่ยไม้พับอย่างงี้ให้มันแบนดี แม่นไปเฮ็ดอีหยังกับใบเตย มาเต็มใบ เอาของยายเล็กไป
Okay.
นั่งดีๆดิ
เนี่ย
ยายเล็กแบบนี้เหรอยายเล็กแบบนี้เหรอ
ไม่มีที่นั่งเลย โอ๊ยไปหมดขยับไปดู
จับข้างล่างสิ
โอ้ย
โอ
ใช้มือข้างล่าง้จับสิมันได้ยังไง
ย ที่ไม่มีที่นั่งเนี่ยห่วย
เอาอย่าขากันเอา
มือค่ะ
ไป
แล้วก็บิดข้อมือ
แล้วก็บิดตัวเนี้ยลงไป
ดันด้านล่างตรงนี้นะคะ
บิ ดลงไปแล้วดันตรงเนี้ยขึ้น
ฝั่งซ้ายไปขวา
บิดยังไง
แล้วนี่
หมุนฝั่งซ้าย
หมุนเข้ามารอบนึง
โอ้ย
นี่เหรอยายเล็ก
มาแล้วใช่ไหม
โอ้ยยังไงเนี่ย
แบบเนี้ยเหรอ
ไม้ดูนี่ไม้ดูนี่นะอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆนะเราทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราน่ะหมุนมือเนี้ยหมุนมือเนี้ยหมุนมือเนี้ยเข้ามาให้มันได้อย่างนี้
นี่ได้อย่างนี้แล้ว
แล้วตอนนี้ชาบูก็ทำอย่างนี้เนี่ยแหละทำแบบเนี้ย
ทำไงอ่ะ
เราเอามือเนี้ยหมุนเอา
โอ้ยยังไงวะเนี่ย
ชาบูได้แล้วนะ
ปิดแล้วไงต่อยายเล็ก
ยายเล็กทำไม่ได้แบบนี้อ่ะ
เออน่ะเริ่มเป็นดอกแล้วนะ
ปิดตรงไหนแล้วไงต่อ
เอามือขวาลงไปแล้วดัน มือซ้ายน่ะหมุนเอาดอก
ดัน มือขวาลงไป
หมุนฝั่งซ้ายไปขวา
มาที เล็บแล้วยังไงอ่ะ เดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็
เออ
น้ำตาแตก
ลองให้เลย
เมื่อปลายใบเตยเหลือเพียงหนึ่งทูบนะคะเราจะทำการ
ไหนดูหน่อยดิ น้ำตาลูกผู้ชาย ส่งไปบอกเขาได้ว่าผมทำยากอะ ทำดอกกุหลาบไม่ได้อะโอ้ย present หน่อยอะเอายกขึ้นหน่อย present หน่อย
เอานี้ออกก่อน เดี๋ยวทำใหม่
พ่อลุงสิไปใช้พ่อลุงอะ นี่ใบเนี้ยหลังจากที่ลูกผู้ชายหลั่งน้ำตาให้กับดอกกุหลาบใบเตยไปถอดใจแล้วเปลี่ยนเป็นหยวกกล้วยแทนหมุน
Okay.
หมุน หมุนไป ตายระหว่างทางหมดกล้วยเป็นต้นแล้วยังไม่ได้อะไรเลยไปหมดอย่าสับอย่างนั้น เฮ้ยขาดหมด
ปับปับปับ
ไง นี่ไงคะทุกคนวัตถุดิบที่เราจะเอาไปเยอะนะคะ
สวัสดีครับ
เยอะอยู่
โหถ้าจะมาเอาแค่นั้นนะหนุนกองอยู่นู่นเยอะแยะ
อันเดียวอ่ะ
ต้องค่อยหมุนทีละฮะ เอาหมุนไป
เรือรบเข้าประจำการ
พี่เล็กว่าพี่ไม้น่ะอันนั้นไม่พอแล้วละไม้ มาเอานี่เลย
เนี่ย
แล้วก็ปักธงเลยตรงนี้ ปักธงเลยตรงนี้แล้วก็เอาทหารมายืนเลย เอามาทำปืนกลไปเลย
เอาจริงเหรอยายเล็ก
ว้าย
เราตั้งใจจะทำ เย่แล้วก็เอาทำเป็นแนวราบ เอาอันนี้
เพราะต้องมันหล่นกันเองแค่นั้น
เอาน้อง
ขนาดไม้ยังไม่จมเลย
เอาแบบนี้ก่อน
นี่ แต่นี่ต้องปักนะ
เอาแบบนี้
ตากแดดก็ได้ดิ
เรือมิสซูรี่
เอา
เย่แจ๊
ไม่มารู้
เราทำใหม่
อันนั้นเอียงนอนนี่มันชื่อกระทงอะไร
กระทงเรือโจรสลัดที่มีปืนค่ะ
ค่ะ เราปักเข้าไปไม่ได้เราต้องได้พิงค่ะทุกคนเราปักเข้าไปไม่ได้แล้วก็เพ่ง
นี่ ของผมอ่ะมันหลุดนะครับก็เลยปักเข้าไม่ได้
อันนี้กระทงเป็นกระทงอะไรเรืออะไร
กระทงเรือ
ใส่เล็บใส่เล็บใช่ไหม
เราใส่เส้นผมค่ะ
ใส่กันไปแล้วใช่ไหมเราใส่เส้นผม ชาบูก็ใส่เส้นผมฝั่งนู้นเป็นเวียงจันทร์เวียงจันทร์จริงๆนะของเราเพราะว่าของเราเป็นหนองคายใช่เวียงจันทร์อยู่ฝั่งนู้น
เพราะว่าเราไม่มี อยู่ทางนี้เชียงใหม่เลย
อยู่ติดสีใหม่ใช่อยู่ตรงข้ามสีเชียงใหม่ ของพี่ไม้ตะแคงแง่งแหลงเลยของชาบูใช่ไหมไปแล้ว
หนูลอยไปแล้ว
เอา เอา มองตัวนั้นไม่ใช่เบ็ด
ของหนูไปแล้ว
จะขาด
เออใบหมอนทำไมเอาหัวนั่น ไปแล้วหนุนของพี่ไม้อยู่นู่น
นี่คือความเฟลของพวกเรา
ดับอนาถ ของชาบูไปนู่นแล้วกับของใบหมอน
พวกเรา
พระจันทร์เต็มดวง
สรุปคือ
สรุป คือของพี่ไม้จมนะคะทุกคนแล้วก็ของเราก็ลอยไปสรุปพี่ไม้เสียใจ
พี่ไม้แพ้ค่ะ ส่วนของชาบูกับพี่หมอนนะคะ
ติดด่างดักปลา
ได้
ไม่ติดหรอกจะได้เขี่ยออกแล้ว
สำหรับ EP
สำหรับ EP นี้
นี้
ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า
บายบาย
บ๊ายบาย
โอ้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 อย่าลืมนะคะ
ฝากกด
อย่าลืมเป็นอันขาดนะคะฝากกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย